สวัสดีครับผม คลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ตั้งค่าเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ให้เป็นเบราว์เซอร์หลักนะครับผม ก็มีวิธีการตั้งค่าแบบง่ายๆเลยนะครับผม อ่า วิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด นะครับผม Windows สิบเอ็ด จะคล้ายๆกับ Windows สิบ นะครับผม ก็ขั้นตอนนะครับ มีดังนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่มุมล่างนะครับ Start นะครับ แบบนี้นะนะครับ แล้วก็ไปที่ System นะครับผม เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ Setting นะครับผม คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้เรามองหาคำว่าแอปนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย อา พอเราคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่ Default App นะครับผม นี่ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วครับ ให้เลื่อนลงมาครับด้านล่างนะครับ จะเจอเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ในตรงนี้ผมจะเป็น Microsoft Edge นะครับผม ให้คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับผม อา พอคลิกมานะครับ เขาจะบอก Choose an App นะครับผม ก็คือให้เราเลือกเบราว์เซอร์ที่เราต้องการให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ หรือค่า default นั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ Google Chrome นะครับ ให้สลับสวิตช์นะครับ Switch Anyway นะครับผม ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลย อา เห็นไหมครับ เว็บเบราว์เซอร์จะเปลี่ยนเป็น Google Chrome แล้วนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆครับ เดี๋ยวกดออกเลยครับ ให้มาดูตรงนี้ครับ ผมได้ทำการ shortcut เว็บไซต์เอาไว้นะครับ เขาเป็นค่าเริ่มต้นของ Chrome นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ก็จะวิ่งเข้ามาหน้า Chrome นะครับ ประมาณนี้เลย อา นะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ต้องการจะตั้งค่า Chrome ให้เป็นเบราว์เซอร์หลักใน Windows นะครับ อ่า วิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด นะครับผม ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรเกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์และไอทีนะครับผม ก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ